ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะฮะจะพาเพื่อนๆไปชมดอกไม้ริมทางที่มีความโดดเด่นงดงามและสะดุดตามากๆเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของฤดูร้อนของประเทศไทยที่กำลังมาถึงครับพร้อมแล้วก็ตามผมมาได้เลยนะครับกับพาหนะคู่ใจมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละฮะเริ่มต้นการเดินทางจากทางเข้าสวนพฤกษศาสตร์เดินทางขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขับรถไปมองซ้ายมองขวานะฮะเจอต้นไหนสวยๆเราก็จะพักทำความรู้จักไปทีละต้นพร้อมกันครับ ขับเข้ามานิดเดียวเองนะครับก็สะดุดตากับต้นนี้เลยนะครับชงโคหรือต้นเสี้ยวที่หลายคนรู้จักนะครับลักษณะดอกก็จะให้สีม่วงสดสวยงามครับมองผ่านๆดูคล้ายกับกล้วยไม้เหมือนกันนะฮะไปครับเราไปตามหาต้นอื่นกันต่อเลยนะครับขับมาประมาณ100 เมตรก็เจอกับแปลงเศวตพิมานหรือว่าแปลงรวบรวมพันไม้ดอกขาวนั่นเองครับและสิ่งที่ทำให้เราถึงกับต้องหยุดรถแล้วลงไปดูนะครับก็คือต้นนี้ฮะสะแลงหอมไก่ที่มีลักษณะดอกที่สวยงามมากๆเลยเป็นพืชที่เดียวของไทยพบครั้งแรกที่ดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นี้เองครับกลิ่นดอกหอมให้อารมณ์แบบอโรมาผ่อนคลายสุดๆไปเลยครับ ขับต่อขึ้นไปอีกหน่อยก็สะดุดตากับต้นนี้ครับสีเนี่ยโอ้โหขาวทั้งต้นเลยครับราวกับว่าผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นกันเลยนะครับสำหรับต้นนี้ถือได้ว่าเป็นเทพีของดอกไม้ฤดูร้อนเลยนะครับเพราะว่าน้องทิ้งใบจนเหลือแค่ดอกสีขาวเต็มต้นไปหมดเลยครับสร้างความประทับใจเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวครับ เดินทางต่อขึ้นไปอีกไม่กี่เมตรก็เจอกับต้นใหม่อีกแล้วครับน้องมีชื่อว่ากุหลาบพันปีดอกไม้ที่อยู่ในวงกุหลาบป่าที่มีมากกว่าพันชนิดเลยนะครับและมีสีสันหลากหลายดูได้ไม่เบื่อครับในประเทศไทยพบได้ตามที่โล่งบริเวณป่าดิบเขาทางภาคเหนือครับสถานีต่อไปจะเป็นดอกไม้ข้างทางอะไรไปดูกันครับฮันแน่เจอแวบๆมาแต่ไกลครับต้นนี้มีชื่อว่าต้นจิกใหญ่นั่นเองครับเป็นต้นไม้ที่อยู่ในสถานภาพใกล้ถูกคุกคามลักษณะดอกจะเป็นพวงขนฟูๆจัดเรียงตัวลงมาเป็นสร้อยระย้าทำให้ดูแปลกตามากๆครับยอดอ่อนสามารถรับประทานเป็นผักสดได้ด้วยนะครับไปแล้วนะเจ้าหนูเดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อนะ ยิ่งมองหาก็ยิ่งมองเห็นและตื่นเต้นกับต้นนี้อีกแล้วครับน้องมีชื่อว่าเหลืองเชียงรายมีถิ่นกำเนิดมาจากแถบบราซิลออกดอกสีเหลืองสวยงามอารามแท้แลตาลึงกันทั้งต้นเลยครับถือว่าเป็นดอกไม้หน้าร้อนที่ใครเห็นแล้วต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆที่ผ่านมาเห็นอย่าลืมเก็บภาพเป็นที่ระลึกกันนะครับเดินทางต่อกันจนมาถึงสถานีต่อไปกับต้นศรียะลาครับดอกจริงคือสวยมากครับขึ้นเป็นพวงแน่นๆแล้วก็กระจุกกันเต็มต้นไปหมดเลยครับหรือใครจะเรียกว่าต้นอโศกเหลืองหรือโศกเหลืองก็คือต้นเดียวกันนี่แหละครับเวลาออกดอกจะออกเป็นช่อใหญ่คล้ายกับดอกเข็มที่เรารู้จักกันเลยครับด้วยลักษณะโดดเด่นของต้นศรียะลาจึงทำให้ถูกตั้งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดยะลาด้วยนะครับและจากต้นนี้เราเพียงแค่เดินข้ามฝั่งถนนก็จะเจออีกต้นหนึ่งครับมีชื่อว่าต้นโศกพวงครับ ลักษณะเด่นของดอกต้นนี้จะขึ้นเป็นกระจุกเบียดกันแน่นคล้ายกับโบเก้ในวันแต่งงานที่เราคุ้นตาเลยครับสำหรับใบของเขาจะห้อยลงมาเป็นพวงที่ปลายกิ่ง จึงเป็นที่มาของชื่อว่าโศกพวงนั่นเองครับ แต่รู้หรือไม่นะครับว่าน้องมีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเขตร้อน จึงทำให้อยู่กับประเทศไทยได้สบายใจมากๆเลยครับ เราเดินขยับมาอีกต้นหนึ่งครับ เห็นสีแดงคล้ายๆกันแต่มองเข้าไปใกล้ๆ ไม่เหมือนกันครับ ต้นนี้มีชื่อว่าโศกระยะ ใครได้พบเห็นเป็นครั้งแรกก็ต้องประทับใจครับ จึงได้สมญานามในภาษาอังกฤษว่า Queen of Flowering Tree ครับ ราชินีแห่งดอกไม้ยืนต้นครับ ไปครับ ตามหาดอกไม้ข้างทางกันต่อเลยนะครับ อุ้ยต้นนี้มีคนมาถ่ายรูปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูใกล้ๆด้วยกันครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ต้นไม้ในสวนพฤกษศาสตร์ทุกต้นนะครับ มีป้ายชื่อบอก เราจึงศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตนเองง่ายๆเลยครับ และต้นนี้มีชื่อว่าต้นโศกแดงหรือโศกเขาครับ เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียของเรานะครับ โดยเฉพาะทาง Southeast Asia นี่มีเยอะมากครับ ลักษณะดอกคล้ายกับต้นเข็มแดงที่เราคุ้นเคยครับ แต่ที่แตกต่างคือโศกเขาจะเป็นไม้ยืนต้นสูงใหญ่ครับ และตัวไฮไลท์จะอยู่ที่ดอกครับ เพราะว่าเขาจะไล่เฉดสีทำให้ดอกดูมีมิติและงดงามมากๆครับ ลุยกันต่อไปยังต้นต่อไปกันครับ แวบมาอีกต้นแล้วนะครับ ต้นนี้มองดูคร่าวๆเนี่ยสูงมากๆเลยครับ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นยูงทองรูปงามนามเพราะเช่นกันครับ เวลาออกดอกน้องก็จะทิ้งใบร่วงจนหมดเลยครับ เหลือให้เรามองเห็นดอกสีเหลืองตามกิ่งต่างๆ ยิ่งตอนดอกทิ้งตัวลงกระทบพื้น ดูแล้วมีเสน่ห์ชวนให้ลุ่มหลงได้ไม่ยากเลยครับ ยิ่งถ้าใครมาหลอกผมบอกว่านี่คือต้นดอกไม้ปลอม หรือดอกไม้พลาสติก คือต้องเชื่อเลยทีเดียวครับ มันสวยจริงๆนะครับคุณผู้ชม เอาละครับมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็คงจะขออนุญาตนั่งพักผ่อนใต้ร่มไม้ต้นนี้กันยาวๆสักครู่หนึ่งครับ เพียงเท่านี้มันโคตรจะดีแล้วครับ ได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ นั่งมองดอกไม้ริมทางแบบนี้สัก 5 นาที บางทีมันก็ช่วยฮีลใจได้แล้วนะครับ พบกับเราได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ